แม่น้องระดาสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
มื้อนี้
ะครับ
ครับอืม
มื้อนี้ก็ มาบ้านนนทิยาจะได้ถ่ายคลิปอัดคลิปนำกันนะคะพระอาจารย์ปริศนาเพิ่นก็รออยู่แม่น้องระดาเป็นมือใหม่นะคะเฮ็ดคลิปกับว่าหันเก่งก็ต้องมาให้นนทิยาซอยแนะนำนะคะนะคะทำด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะบ่มีผู้ใดเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายนะคะทำด้วยกันทุกคนเสมอภาคนะคะแนวทางของแม่น้องระดางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ คนเทินนะคะแค่เอ่อคนเทินในนนทิยาหกคลิปมาผีขึ้นรถนะคะเป็นหกเกตนะคะเลข ยานะคะองค์ยานะคะนนทิยาจะขอบอกตรงนี้นะคะ สรุปนะคะไม่ใช่ผีนะคะเป็นองค์ปู่องค์ย่านะคะ สื่อสารกับปู่ที่เพิ่นเป็นพระอยู่ทางขอนแก่นเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าเป็นองค์ปู่องค์ย่านะคะ แฝงมาเป็นคนธรรมดานะคะขึ้นรถเพิ่นบอกให้ซื้ออายุเพิ่นหกเกตนะคะนะคะอันนี้คลิปแรกนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะมี ต่อมาก็จะมีอีกคลิปที่ปู่เพิ่นไปบอกถึงบ้านนะคะอายุเพิ่นเก้าสิบนะคะกับพ้นปรากฏว่าเลขออกหกเกต แปดหกเกตตรงๆนะคะนะคะ นะคะ อันนี้คลิปแรกที่ว่าผีขึ้นรถนะคะรถทะเบียนห้าห้าหกแปดแล้วเพิ่นก็บอกให้ซื้ออายุเพิ่นหกเกตนะคะ นะคะนนทิยาขอบอกผ่านคลิปนี้ ไม่ใช่ผีนะคะเพิ่นเป็นองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะคะนะคะ หลวงพ่อโทรมา อธิบายแล้วนะคะเพิ่นสื่อสารกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหตุและผลที่เพิ่น มาเฮ็ดให้เห็นเพิ่นก็อยากซอยอยากซอยลูกหลานนะคะ แม่น้องระดาฝันจังใดเหตุและผลเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแน่คือบ่ถือคือบ่ได้ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝากเว้าถ้า
อัน
เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญกับแม่น้องระดานะคะนนทิยาหมู่บ้านนี่ขอโทษหลายๆฝนตกบ่ได้เอาตรงนี้ไปหมายเลขบัญชีแม่น้องระดานะคะนะคะ
ให้เรียกบัญชีพ่อบ้านนะจ๊ะ
อ่า เป็นบัญชีพ่อบ้านแม่น้องระดาเป็นคน เป็นคนลาวนะคะบัญชีพ่อบ้านธนาคารธกสศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่นายพงพันธ์พลเกิ้ลเนี่ยนะคะสามีแม่น้องระดานะคะแคปไว้นะคะทำบุญตรงนี้เลยนะคะโอนผ่านบัญชีแม่น้องระดาใครจะร่วมทำบุญสร้างศาลให้ปู่ซื้อน้ำซื้อผลไม้เข้าบัญชีนี้ตามนี้เลยนะคะถ้าอยากอุดหนุนทางช่องซอยคาน้ำมันกับคอยติดต่อนนทิยานะคะนะคะหมายเลขบัญชีธนาคารธกสศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่นายพงพันธ์พลเกิ้ลนะคะสามีแม่น้องนาดานะคะแม่น้องนาดาบ่มีบัญชีเด้อค่ะเพิ่นเป็นคนลาวนะคะ
บ่ได้ไปเปิด
นะคะ แต่ว่า เอ ที เอ็ม อยู่น้ำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นคอยไปกดมานะคะทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีเพิ่นเลยค่ะนะคะ
จ้ะ
นะคะ ธนาคารธกสศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปดศูนย์ห้าสี่ห้าสี่นายพงพันธ์พลเกิ้ลนะคะ สามีแม่น้องณดานะคะ ตามนี่เลยนะคะนะคะ อ้าว เอาพ่อใหญ่โซ่ให้ เอฟ ซี เพื่อ เอฟซีจะทำบุญ
อ่ะโซ่บังเนาะ นี่กับเลขกันบัญชีของแม่น้องได้
แม่น้องณดานะ
แม่น้องณดานะครับ สอง ศูนย์สองศูนย์ หนึ่งหกเจ็ด แปดศูนย์ห้า สี่ ห้าสี่นะครับ
อ่าจะถามแม่น้องณดาว่าอ่าปู่เขาฝันจังใดสาเหตุใดแม่น้องณดาจังบ่เว้าให้ฟังมือที่นนทิ
นายพงพันธ์คนเกินนะครับ
อ๋อมือ
ยาถ่ายคลิปหมู่บ้านอัดสัมภาษณ์คือบ่เว้าแล้วเป็นหยังคือบ่ให้ซื้อเหตุและผล
มือมือมือ เราบอกบ่ให้เว้าไหมจ๊ะอันมันเป็นหยังก็คือมือคือมือเลขออกมาจ้ะเนาะมือเช้ามาก็เลขออก
ระวังใด อ่าขึ้นมาเลยออก
ฝันว่าเจ้าของได้ทองมาแต่แรกเลย
อืม
ฝันจะไปสื่อสืบใส่ทองในความฝันนะแต่ตัดภาพว่านะ
จะได้ไม่ได้ใส่ติ
มันเป็นเขามันสวมใส่คอแล้วไหมจ๊ะสองบาทสิบางใหญ่หนึ่งแล้วก็ไปไปอยู่ในกระจกนะคือคนคือคนพี่บ้านะแบบว่าลั่นลาว ไปเบิ่งโอ้งามแท้เซียนใหญ่ดีใจไหมจ๊ะ
อ่าดีใจเป็นบ่
ดีใจหลาย
เออวันนี้วันนี้แล้วไปอัน วันนี้แหละเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าอันแล้วก็ ต่อมาเนาะแล้วเพิ่นเลยว่า มึงห้ามซื้อเลขเด้อเพิ่นว่า อีลาห้ามซื้อเลข
ปู่บอกว่า
แม่นจ้ะผู้ชายเป็นเสียงผู้ชายเพิ่นว่าห้ามห้ามโตห้ามซื้อเลข
ผู้ชาย
บาทสองบาทก็บ่ให้ซื้อถ้าซื้อสิบ่ให้ออกเพราะว่าเฮาเราเอาโทษเด้อพี่น้องว่าผู้สุภาพกูไปยุมหัวมันไว้แล้วมันอีมันเทือนลูกกลมๆเราอะ
อืม
บ่
เออ
ยุมหัวไว้ตีนเหยียบพร้อมเราอะ
โอ้
ให้ออก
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 ฟาดขนคิงลูก
แต่ว่าห้าม
อืม
เด้อพี่น้อง
ห้ามบอกไผเลขออกจากบอกเราอะ
อืม
บ่ให้เว้าให้คนฟัง
คำ คำว่า คำว่า บอกนี่บ่ได้จักบาทเราอะค่าน้ำมันก็บ่ได้เราอะจังซี่แม่จ้ะ
อ๋อ
อ๋อบ่ได้ค่าน้ำมันแล้วก็บ่ได้จักบาท
แม่น บ่ได้จักบาท
แสดงว่าเขาก็ทำตามนั้นเนาะ
โอ้แล้วสิเคลื่อน
เพิ่นว่าสิไปแล้วแล้วแล้วคำเว้าเพิ่นเสียงเพิ่นไหม
เออ
อย่าคืออันว่ายังไงเด้อเป็นตาย้านไหมแต่คือเฮาย้านไปเลยอะ
เออ
ใจนะเฮาจากเบิดบ้านๆเนี่ยหดหูไปเลยคือว่า
อ่าๆบ่กล้า
อืม
มันเสียงแบบเสียงเป็นตาย้านไหมจ้ะ
ซื้อ แล้วก็บ่กล้าเว้าให้คนฟัง
แม่นเขาบ่กล้าเว้าเลยขนาดคนในห้างก็บ่กล้าเว้าเลย
แม้กระทั่งนนทิยาโทรไปสัมภาษณ์ตอนเช้ามื้อเลขออกก็บ่เว้า
ก็บ่บอกมีแต่ว่าว่าเขาว่าก็เรื่องเรื่องทองหรือยังว่าฝันดี
เว้าแต่ว่าเสี่ยงเลขตัวนี้ตัวนี้แล้วฝันว่าได้ทอง
แม่นเราว่าเลขเข้าแล้วเราบอกเลขเข้าแล้วเลขกูเยี่ยมไว้แล้วเต็มตีนแล้วเราอะยุ้มหัวมันไว้แหละ
อืม
ป
โอ
ข่อยข่
าด
้
อยข่อยก็เลยบอกว่าบนหรือลางเลยเขาความเขาวางสินะ
อ่า
เออ
บ่บนบ่ลางก็สร้างเราอะบ่ต้องรู้
มันต้องรู้
เออบ่ต้องรู้มีหน้าที่บ่ต้องซื้อบาทหนึ่งก็บ่ต้องซื้อคำรู้ว่าไปซื้อบาทหนึ่ง
อืม
ความที่ย่านนะข่อยเสียงเลขไว้ข่อยต้องเอาไปฉีกทีบางทีข่อยจดไว้อัน
อืม
อันหกเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหกอันตัวละสิบบาทมันจะสิไปซื้อสิไปซื้อน้ำมัน
อ่า
น้ำอันอันเขาเรียกอะไรไงล่ะ
น้ำยา
น้ำยานะ
สีทิมเลยย่านคัก
ในบ่ซื้อเลย
ฉีกทิมเลยเอาไป
หลาย
อ๋อ
เสี่ยงไว้เลยแบบว่าบอกคือเรามาเตือนแล้วก็รู้ว่าโอ้แสดงว่าเราบ่ให้ซื้ออะไรนี่นี่
อืม อืม
ก็เลยบอกบ่ซื้อจากบาทเลยกับมือมืดมือวันนั้นกินข้าวกับบ่แซ่บบ่กินข้าวเลยคิดตั้งแต่
มันเป็น
มือมือเลขออกบ่กล้ากินข้าวเลยย่าน
อำลำมาเนาะ บ่กินข้าวเลย
แม่
ใจก็อยากซื้อแต่ว่าใจหนึ่งก็ย่าน
มันเป็นเสียง
อืม
โพโพ
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แม่นจ้ะแล้วเฮาบ่สิ่งเฮาแนมบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะแล้วเพิ่นเว้าความเพิ่นเว้าแล้วมันเป็นตาย้านแหมย้านคือว่ามันย้านเฮาลึกๆในใจเฮาว่าเฮาเฮาเฮ็ด
อืม เออเลขบ่กล้าเออ อืม
อืม
ผิดบ่ได้แน่นี่
บางคน
อืมก็ดีแล้วล่ะทำ
เฮาต้องสัญญา
บางคนก็สิ
ตาม
กับเพิ่น
บ่เชื่อเนาะว่าเป็นไปได้จั่งใดบ่ซื้อจักบาท
แม่นๆบ่ซื้อจักบาทเลย
อืม
สาบานเลยพี่น้องบ่ซื้อจักบาท
นะคะเพิ่นเว้าเรื่องจริงแม่น้องระดาบ่เคย
อืม
และและการมานั่งมันมานั่งคิดเขาเมื่อกี้ที่เรากินเขากินบ่แซ่บคิดนะว่าเราเลขออกเฮ็ดจังไดนี่หูเราแหววมา
โกหกนะคะ
อืม
บ่ต้องคิดหลาย
อืม
เลขเขาแล้วระวังสิ
เรียกเขาแล้ว
ป๊า
ข่อยก็เลยเออจังได้ซื้อมาจังได้คิด
ด
เลยว่าคำคำเขาเว้าลงคลิปเนาะเอาเว้าลงคลิป
โอ้ย
อืม
ว่าคำเว้าได้
อืม
ว่าโอ้ยยีตีเนียมไว้แล้วป้าแต่ เอฟ ซี สินำมันบ่
เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะ
เพิ่นให้เว้าแม่หนูลูกก็เลยบ่อยากคิดผิดอันคำเว้าเพิ่น
เพิ่นบ่ให้เว้า ป๊าดเอามือหยุมหัวไว้ติ
เอายุมหัวไว้แล้วเราอะอีสองคนน่ะกูยุมหัวไปแล้วตีนกูเหยียบพร้อมเราอะเราสิเว้าบ่ม่วนไว้จ้ะโทษ
อี ป๊าด
ผู้
อ๋อ
เด้อพี่น้องเราอะยิบยุมหัวไปแล้วก็เหยียบไปโลดเราอะ
อ๋อ
อืม
คอยว่าสิแดงเลขเขาสองตัวเราอะยุมหัวสองมันบ่
อืม อ
อืม
ยุมหัวสองเรา
ืมเข้าสองตัว
จ้ะ
เอาสองตัว
ป๊าดนี่เด้อผู้ใดอยากทำบุญกับเพิ่นอ่ะอ่ะโซ่อีกรอบหนึ่ง แวบเดียวแวบเดียวเด้อค่ะนะคะ ตามนี้เลยนะคะนนทิยารับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวเนาะพี่น้องอ่ะ
เลขออกดีใจหลายตกฮอตเปมันเจ็บขากว่าเก่าอีก
อืมนะคะ
เดี๋ยวก็เขา
โอ้ย
นะคะ
คนห้องแม่จ้ะคนก็เจ้าถือเลข
หมายเลขบัญชี
อืม
เนาะก็เจ้าห้อง
เพิ่นนะคะ เพิ่นบ่ได้ซื้อจักบาทอีหลี
ดีใจเนาะ
ดีใจ
แล้วเมื่อคืนฝันว่าจังไดคือได้ยินว่าปู่กับย่ามาเอาเว้าเว้าเว้า
บ้านนี้ บ้านเมื่อคืนนี้เนาะกับปวดขากับโอ้ยรับๆตื่นๆ
ฟังนำกันพี่น้อง
รับๆตื่นๆมันก็นอนงีบหนึ่งนอนบนหน้าหรอกจ้ะฝันเหมือนแต่ภาพภาพมาคือภาพตัดมาคือเพิ่นมาหลับเป็นสองผัวเมียแต่เป็นยังข่อยคือบ่เข้าใจว่าหน้าตาเพิ่นนี่ข่อยคือจำบ่ได้
อืม
เพิ่นบ่ให้จำนะมั้ง
ข่อยสิจำแต่เสียงกับเสื้อผ้าเพิ่น
อ๋อ
เออๆ
คือคือคือเอาหน้าตาเนี่ยเพิ่นสิเบี่ยงเบนบ่ให้เฮาบ่ให้เฮา
บ่ให้เฮาบ่ให้เฮาเห็นอ๋อ
บ่ให้เฮาเห็นหรือบ่เลย เห็นแต่ว่ามันเป็นลางๆเลยนะเฮาก็เลยบ่ในในในความ
อืม
เออ
ฝันก็บ่ได้เอะใจอิหยังนะจ๊ะ
แต่ว่าคิดว่าเป็นปู่ย่าองค์เก่าแม่นบ่
จำได้เสียงคน
เสียงเก่า
เพิ่น
เก่าใส่เสื้อผ้าอันเก่าเสียง
อืม
เพิ่น
นี่เอกลักษณ์เลยเอกลักษณ์เสียงเพิ่น
อืม
เพิ่นมาว่าจั่งใดเมื่อคืนนี่
เพิ่นมาไปไปกินข้าวอยู่หน้าเพิ่นว่า
อืม
หือ
กับกับไปนำเพิ่นในความฝันกับกับไปนำเพิ่นไปแล้วบัดนี้ไปอยู่เที่ยงนาเที่ยงนาห่างดอกอยู่เย็นเย็นลมบัดนี้บัดนี้คนเลย
เข้าไปนำเพิ่นอยู่ อืม
อืม
ใกล้ไปใกล้มาแม่เขาเจ้าชื่อชื่อเจ้าไปเกี่ยวเขาไหมจ๊ะ
อืม
คนผู้เฒ่าหลายอย่างย่างหลายๆไปนี่คือคนสิลงแขกสมัยก่อนไหมจ๊ะ
อืมฝันดีคักเนาะ
อืม
ไปเกี่ยวเขาอย่างนี้ทั้งตีเขาทั้งผาดเขาก็จะเอาไม้ไหม
อาๆ อืม
อืม
มันเขาจะเรียกมาไม้ยังล่ะไม้งัดแต่ทีละฟาด
อืม
เออ
อื
ฟาดลงไหมจ๊ะ
ไม่ตีเขา
มอือๆ
แม่นข่อยก็ไปนั่งเบิ่งไปนั่งเบิ่งก็เจ้าเห็ดเพิ่นเลยเอิ้นมากินเขามีผลไม้เต็มอยู่เพิ่นว่าลา
ค้อนตีเขา
ตัวสิไหวๆตัวคำตัวสิไหวเฮาตัวไหวสับปะรดเด้อเหรอ
สับปะรด
สับปะรดกับอันเอามังนัดเนาะวันเฮาเรียกมังนัด
เออมักนัด
มังงัดมังงัด
มังนัดกับอัน กับแก้วมังกร
มัก แก่มาก่อน
เพิ่นให้ไหว้บักนัดกับแก้วมังกรสองอย่างแค่นี้บ่
อ่าข่อยข่อยก็เลยนั่งเกาหัวงอกๆก็บ่เราก็สิไอวายอย่างอื่นนำแหละแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวนี้นะเพิ่นเพิ่นข่อยเลย
อืม
เน้นเน้นแก้วมังกรกับสับปะรด
เกาหัว ข่อยเกาหัวเป็นหยังคือสับปะรดมังนัดข่อยว่ามันมีตาลายไหมล่ะวะเฮาจะได้มีผู้เอาไปเบิ่งกองสลากได้ระวังสิ
อืม
อ๋อ
เออความว่าเพิ่นว่านะ
อ๋อจะได้มีตาหลายๆไปเบิ่งเลขกองสลาก
เออ ก็เลยเออ
เออ
ได้
เออข่อยก็ปึ๊บ
ได้เออ
ไอ คิว ก็แห้งหน่อยๆอยู่ข่อยก็วางสินะความยังมี
เออ
ไอ คิว อยู่เด้
ยังมีไอคิวอยู่
ยังมีไอคิว
อืม
ยังจำได้ว่าความโง่นะจ๊ะ
เออๆๆ
ก็เลยนั่งบัดนี้นั่งเพิ่นเออกินข้าวมีผลไม้มีหยังเขาเต็มอยู่ไปกินข้าวก็เว้ากันสามคน บัดนี้ผู้เมียเลยหายผัวว่ะหายผู้หายผัวว่ะเจ้าน่ะบอกเลขก็บ่ถือบอกเลขอีลาก็บ่ถือ บ่ถือกินได้ข่อยก็ศูนย์เก้าได้ข้างหน้าคนว่าว่าสินะแม่นบ่นี่นี่นี่เออเออ
เออเพิ่นบอกเก้าศูนย์มันไปออกข้างหน้าแล้ววันที่หนึ่งเนาะมัน
ก็ดอกก็ข้างหน้า
เออ
มันออกศูนย์เก้าห้า
อันอุ้ยก็บ่ได้เงินดอกแก้วข่อยพี่เมียเมียเลยว่า
แปด หกเจ็ด
เออ
เราก็ตกอกคือเก่าไหมนี่ข่อยนี่ของแท้หกเจ็ด
อ
เออ
เต็มๆเราวางสิ
ืมป๊าดสุดยอด
ผู้เบีย
ผู้เมียวะมันนี่ข่อยก็ไปนั่งก็เว้ากันกินยังเรียบร้อยเนาะก็นั่งคนละกินนี่อิ่มได้สิไปส่งคนว่า
อืม อืมอืม
บัดนี้ข่อยก็ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าก็ย่างหลายๆไปถามผู้ใดก็บ่เว้านำแหมคนเห็นนั้นก็เจ้าบ่เว้านำเขาก็นั่งเบิ่ง
อืม
คนคนละโพเพิ่นบ่เว้านำเฮา
เอ้า เห็นไหมเอา
มี
เนาะ
ตื่นตื่นไหมเออ
หลายคนมีหลายคนอยู่บ่
ปักหลายหนึ่งก็จะมีทั้งฝั่งนี่ก็ตีตีเขาฝั่งนี่ก็เกี่ยวเขา
อืม อืม อืม
อืมอืม
ข่อยก็เลยอยู่ตรงกลางกับปูกับปูกับหยานั่งกิน
เออ
จ้าจ้า
ข้าวนำกันเป็นเที่ยงหน้าเนาะแต่แต่ว่าบ่เคยเห็นพื้นที่นั้นบ่เคยเห็นเลย
อืมอืม
เพิ่นเลยว่าอันอันตื่นไหมตื่นไหมเพิ่นว่าในความฝันนะตื่นตื่นพุ่นอันเขาเอาขาน้ำมันมาให้แหละปู่กับย่าบ่มีหยังให้เจ้าเลยล่ะว่ะ
อืม
จ้า
กูมึงนี่โอ้มึงนี่ซื่อคักกะลีเนาะจักสิซื่อจักสิโง่เพิ่นเลยว่ะกู
อืม
อ่า
บอกได้มึงก็เฮ็ดตามเนาะเพิ่นว่า
อืม
อันเฮาบอกไว้
ที่ที่เพิ่นว่าบอกบ่ให้ซื้อก็บ่ซื้อ
บ่ให้ซื้อมึงก็บ่ซื้อจักบาทเพิ่นว่าเอ้าข่อยก็เลยว่าก็อยากซื้ออยู่เด้เพิ่นว่าแต่ว่าเ
เอา
อืม
จ้าเว้าเป็นตาย้านเนาะข่อยว่าจังซี่เป็นตา
เอ
อ
ย้านแหม
ื
อ
ม
เออบ่ต้องซื้อดอกก็ว่าค่าน้ำมันปู่ย่าเอาค่าน้ำมันให้แล้วระวังสิตื่นตื่นไปแหมเขาจะโอนมาค่าน้ำมันมาให้แล้วเนาะ
ได้เท่าใดค่าน้ำมันเพิ่นบอกบ่
ยังบ่ทันได้เบิ่งเราบอกว่า สองหมื่น ได้แล้ววะ สองหมื่น กว่าระวังสิแต่ข่อยยังบ่ทันได้เบิ่งยอดณตอนนี้ข่อยว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าค่าน้ำมันเขาโอนมาให้แล้วสองหมื่นกว่า
แม่นจ้ะ
พี่น้อง
ต้องไปพิสูจน์ตรงกันเด้อพี่น้องว่ามันสิฮอดบ่แต่ว่าแม่นรอได้ยังบ่ทันไป
อืม
แต่ว่าเฮาเขียนเป็นตัวเลขบ่แม่นเพิ่นบอกเลขติ
จักแล้วข่อยก็บ่รู้อ่ะ
สองหมื่นกว่าเอาสองหมื่นกว่าเอาเขียน
สองหมื่นกว่า
ก็บ่ก็บ่รู้นะข่อยยัง
เอาสองหมื่นเอาสองหมื่น
สิออกอยู่นะอัน
นนทิยาสิเขียนเพื่อปู่บอกเลขเป็นแนวทางก็ตัดได้ศูนย์ศูนย์
สุดๆอันอันนี้
เอ่อสองศูนย์เนาะ
จ้ะ
พ่อใหญ่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะตัดซอยกันศูนย์อ่าสองศูนย์
อืม
ชุดสุดติวันนี้
ศูนย์ศูนย์นี่แล้วมุเจ้าไปกลับเอาเองเด้อสิว่า
ศูนย์เก้าได้ตัวหนึ่ง
ใช้สูตรเก่า
ศูนย์เก้าเพิ่นว่ามันออกข้างหน้าไหมก็ออกข้างหน้าอีดีเด้ล่ะ
เราว่าสองหมื่นกว่ามันเหมือนสองหาติ
สองหมื่นกว่านี่ไหมกลัวมันเล็กแต่เก่าอยู่ไทยดิ
อืม
บ่
เออ
เราว่าสองหมื่นกว่ามันเหมือนตื่นตื่นไปอัน
สองหมื่นกว่ามันกลัวมี
เราก็บ่รู้ว่ายังแต่ว่าเป็นสองหมื่นกว่าระวังสิไหม
คือกันกับบางนัดกับแกมังกรนั่นเลยเล็กเก่ามันอยู่ไทยดิ
สองหมื่นกว่ากว่าเท่าใดบัดนี้
บ่บอก
จากแล้วเอา
เออ
เอาเฮาก็เฮาบ่รู้ว่ากว่าเฮาก็ตีแต่สองสอง
คอย แม่นเขาคอยกับบ่รู้เนาะกับบ่รู้เราบอกเลขหรือจะได้เฮาก็บ่รู้นะบอกว่าตื่นตื่นแม่ไปเอาค่าน้ำมันก็จะปู่กับย่าบ่มีค่าน้ำมันให้ตัวเด้อเพิ่นว่า
อ่า
อันปู่กับย่าบ่มีหยังตอบแทนตัว
กันใครใครผู้ที่ไอ้พ่อตีที่พ่อตีตีสองศูนย์เก่าดิ
เก้ามาแต่ไส
เก้าตัวกลัวน่ะเด้
ผู้เฒ่า กว่าบ่
กับบวกใส่กับกันแกมังกรเนี่ย
บางนัดนี่มัน
บางนัดกับ
เอาเอาเอา
ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
แกมังกร
พ่อใหญ่ว่อนตีสองศูนย์เก้า
มันมีศูนย์อยู่แล้ววะ
สองศูนย์เก้าเด้
พี่น้องเอฟซี สิตีเท่าใดก็แล้วแต่เด้อค่ะเพราะว่านนทิยาบ่อยากเว้าเลขหลายโตเอาเอาเพราะว่าเก้าเพิ่นบ่เคยเว้าถึงเพิ่นมีแต่ว่าสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าไปแม่ไปเอาอันปู่กับย่าบ่มีหยังให้เจ้า
อ๋อกว่ากอไก่บ่
ก็กลัวกับกอไก่เนาะ
เอาเอาศูนย์เก้าอีกตัวหนึง
อ๋อ อ๋อก็ก็ไก่ก็เป็นเก่าอยู่บ่จ้ะอ๋อโอ้ตายแล้วข่อยก็แฮง
กอไก่ก็เป็นเก้าเนาะอืม
ไอ คิว น้อยอยู่
แม่น
พอเอ้ย
เฮาไอคิวหน่อยเฮาต้องผู้ไอ
ข่อยแฮง ไอ คิวน้อยอยู่
เออก็ก็ออกก็มิด
คิวหลายเอา
ที่แรกๆเขาว่าไอคิวดีใจได้ว่าเจ้าของสลากพาโกูฉลาดเติบคนว่าได้
ช่วยกันทุกคนนั่นละ เอ
นะคะ
เขาจักว่าจะก็โง่
สรุปปู่บอกว่าตื่นตื่นตื่นเขาเอาค่าน้ำมันมาให้แล้วได้สองหมื่นกว่า ปู่บ่มีค่าน้ำมันให้นะคะ
แต่ขอบขอบขอบใจที่ให้เพิ่นไปติดรถมาว่า
นะคะ เพิ่นก็เอฟ ซี ก็โอนเข้าบัญชีแม่น้องระดาส่วนหนึ่งก็บ่รู้ว่าได้เท่าใดบ่ทันปรับบัญชีนะคะ
ยังบ่ทันไปเบิ่งเนาะจ้ะ
สำหรับผู้ใดโอนเงินมาให้แม่น้องระดาตอนนี้บ่ทันได้เคลียร์ให้นะคะ ยอดบ่ทันนิ่งนะคะ ประมาณ สองสามมื้อแล้วนนทิยาจะอธิบายแล้วก็จะเคลียร์ให้อ่าตามหมายเลขบัญชีที่โอนมาแล้วก็จะอ่านรายชื่อให้นะคะนะคะ นะคะ ปู่บอกว่าตื่นตื่นตื่นไปเอาค่าน้ำมันนะคะบ่รู้ว่าเป็นแนวทางบ่เพิ่นบอกว่าเขาโอนมาให้แล้ว
เอาค่าน้ำมันแมวนะ
สองหมื่นกว่านะคะอยู่ในบัญชีแม่น้องระดาเฮาก็บ่รู้ว่าว่าเท่าใดบ่ทันไปปรับบัญชีเบิ่งนะคะเดี๋ยวเพิ่นไปปรับบัญชีเดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้เห็นนำกันว่าเป็นเงินเท่าใด
อืมค่าน้ำมัน ยัง ยังบ่ทันไปเบิ่ง ค่ะ
สองหมื่น เท่าใดนะคะ ที่เพิ่นได้ค่าน้ำมันนะคะ นะคะ นะคะคลิปนี้เฮาก็สรุปซ้ำนี้นะคะ สรุปว่าปู่กับย่ามาไปเบิ่งคนเกี่ยวข้าวพาไปกินข้าวไปเบิ่งคนเกี่ยวข้าวนะคะ
ไปเลือกซานเด้
นะคะ
ไปสี่ในความพันในเทียงนาก็จะเฮ็ดซานเฮ็ดซาน
อ่า
สี่เอาข่อยว่าเอาใหญ่บ่ในความฝันไปฟันผู้เด้
เออเออเออ
ฟันไปตุไปตะคักเด้
เออเออเพิ่นเพิ่นให้พาไปเรียกศาลบ่
อืม
ข่อยแล้วไปจูงแขนกันไปย่างไปคือพ่อกับแม่ลูกเพิ่นย่างกำลังต่อยต่อยจูงแขนเพิ่นไปเลือกเอาข่อยว่าในความฝัน อันคนที่เกี่ยวเขายังยืมสลาบชี้ใส่มันจะมีซานสองอัน ข่อยว่าชี้ใส่อันน้อยอันใหญ่เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นชี้ใส่อันอันน้อย
อันน้อยอันเท่า
เพิ่นที่พวกเราอันเพิ่นเลยว่าสองสามคนที่อยู่หันก็จะบ่มาอยู่เด้เฮาอยู่กันสองสองคนตายาย
อ่าศาลอันในในในความฝันศาลราคาเท่าใด
บ่ได้ลูกบ่ได้มีราคา
อ่าศาลคือที่
ตั้งเรียงก็จะตั้งเรียงกันเลยมันมันภาพมันตัดมาคือเป็น แต่มันอยู่ในถุงนาในสารใจหลาย
เออเออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
คือเป็นร้านขายเลยนะคะนะ
โอ
เอออยู่
คือ้ตัดภาพมาเห็นแบบนั้นเลยไหมจ๊ะ
อยู่บ้านเพิ่นเนาะอยู่ภพเพิ่น
อืม
แลนพอถามปุ๊บแล้วคนที่อยู่ในหันนะหยุดเบิดสี่ใส่สารผู้นี้
อืม
สี่ใส่ตัวใหญ่แต่เราพวกเมียเลยว่าบ่เอาเฮาเอาสองเฮาเฮาอยู่สองคนเอาสำนี
เอาซ้ำนี่
บ่ใหญ่อยู่หั่นตั่ว
แม่น้องระดาเคยเห็นที่เพิ่นขายร้านเพิ่นขายศาลเนี่ยนึกภาพออกเป็นแบบนั้นไหม
เห็นเห็นนึกภาพนึกในตานึกภาพไปเลย
ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
แบบนั้นเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
จำได้เนาะ
จำได้
ถ้าเกิดได้เงิน เอฟ ซี แล้วถ้าเกิดเอ่อเงินได้หลายพอแล้วเฮาจังไปเบิ่งศาลนำ
ก็ไป
แม่นจ้ะ
กันเนาะ
เบิ่งศาลนั่นล่ะเอาศาล
จ้ะ
แต่ว่าวันพุธนี่จะเลี้ยงก่อนศาล
ที่เขาทำไว้นั่นล่ะ
มันจะเรียงก่อน
ก็จังว่าอีที่หนังเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าจะให้เพิ่นไล่เลี่ยกันนี่เนาะ
จ้ะ
อ้าวสรุปก็ตามนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเป็นคลิปยาวๆนะคะปู่บอกว่าตื่นตื่นตื่นไปเอาค่าน้ำมันนะคะเขา
สะดุ้งตื่นเลยเป็นความจริงได้เนี่ย
เขาโอนให้แล้วได้สองหมื่นกว่าบ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขบ่นะคะ
เออตื่นตื่นเลย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนะคะ แต่ว่าศาลเพิ่นบ่ทันบอกราคานะคะเพิ่นจะเอาศาลน้อยนะคะนะคะ นะคะ พิจารณานะคะ ขอให้โชคขอให้หมานขอให้เฮงๆปังๆค่ะ
ฝันตัวสะดุ้งตื่นไหมสะดุ้งตื่นก็นอนบ่หลับเลยไหมจ๊ะ ก็เลยโอ้ฝันดีตัว